คุยอย่างเสือพอดแคสต์ Productivity Talk โดยเสือสุวรรณชัย โลหะวัฒนกุล
สวัสดีครับ คุยอย่างเสือวันนี้นะครับ เรามาพบกับผู้นำที่น่าภาคภูมิใจ คนไทยทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักดอยคำใช่ไหมครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกันกับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาต สอบถามทั่วไปก่อนนะครับ ว่าก่อนที่คุณพิพัฒน์พงศ์จะมาเป็นCEO ที่นี่ครับ ทำอะไรมาก่อนบ้าง หรือมีประสบการณ์อย่างไรบ้างลองเล่าให้สู่กันฟังหน่อยได้ครับ
ครับก็คงเล่าเท้าความไปหน่อยนะครับจะพยายามเล่าให้สั้นๆหน่อยก็แล้วกันว่า คือจริงๆผมจบ จุฬานะครับจบจุฬาเสร็จก็ ไปต่อปริญญาโทเมืองนอกนะครับต่อปริญญาโทเมืองนอกเนี่ย ก็ คุณพ่อก็ให้ไปทำ MBA อยู่ต่อ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วกลับมาเนี่ยผมก็งานแรกที่ทำก็คือทำงานอยู่ที่ UNOCAL ที่แคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งที่ได้ทำโดยบังเอิญก็คือเรื่องของการทำ เป็นคนที่ถูก recruit มาจากแบงก์โลกนะครับ World Bank ที่มีประชุม ที่ในประเทศไทยเป็นหนแรกในปีนั้นพอดีผมก็เข้ามาทำงานกับ World Bank อยู่ประมาณ 6 เดือน นะครับมาช่วยเขาจัดงานที่กรุงเทพแล้วเสร็จแล้วกลับไปต่ออีกปริญญาโทหนึ่ง จบเสร็จก็กลับมากรุงเทพนะครับก็ได้มาทำงานเริ่มต้นเลยก็ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อ๋อครับ
นะครับตรงนั้นก็ มาพร้อมกับดอยคำนี่แหละครับดอยคำก็จริงๆดอยคำมาปี 2535 แต่ผมมาเข้ามา 2537 เนี่ย มาเป็นคนเริ่มจดทะเบียนบริษัท
โอ้โห
นะครับในช่วง
ผู้บุกเบิกเลยเนาะ
35 ถึง 37 เนี่ยเป็นช่วงที่พระอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงแยก โครงการหลวงเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งไปตั้งเป็นมูลนิธิโครงการหลวงอีกส่วนหนึ่งโรงงานทั้ง4แห่งที่อยู่ใต้โครงการหลวงเนี่ยมาเป็นบริษัทโดยให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นผู้ถือหุ้นนะครับตอนนั้นทรัพย์สินก็เป็น arm length ในการลงทุนของสถาบัน นะครับผมก็มาจดทะเบียนดอยคำนี่แหละแล้วก็งานแรกที่ได้ทำมาก็คืองาน เป็นเลขานุการกรรมการ นะครับเพราะตอนนั้นผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คือคุณจิรายุเนี่ยเป็นประธานกรรมการ
อ๋อครับ
ก็เลยให้ผมมานั่งเป็นเลขาก่อนนะครับมาช่วยทำงานเรื่องพวกนี้ไปนะครับผมก็ทำงานตั้งแต่จดทะเบียนตั้งบริษัทมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ที่อยู่สำนักงานทรัพย์สินมาตลอดก็ช่วยในแง่ของการประสานงานระหว่างโครงการหลวงกับตัวบริษัทเพราะว่าคุณจิรายุเนี่ยเป็นกรรมการมูลนิธิด้วยนะครับแล้วเป็นกรรมการบริษัทด้วยก็ทำงานประสานกันโดยที่เริ่มต้นจากดอยคำที่ทำเนี่ยก็คือว่า อะไรก็ตามที่ยังอยู่ในงานวิจัยและพัฒนานะครับ Research and Development เนี่ย แล้วก็งานที่เกี่ยวเรื่องกับส่งเสริมเกษตรเนี่ยให้มูลนิธิโครงการหลวงไปทำ แต่แปรรูปทั้งหมดที่เป็น commercial แล้วเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกันได้อะไรกันได้เนี่ยให้มาอยู่ในรูปบริษัท แล้วก็ให้ดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเนี่ยเป็นผู้ดูแล เพราะฉะนั้นในแง่ของการแบ่งแยกก็แยกชัดเจนนะครับออกมา แต่อย่างไรก็ตามดอยคำเนี่ยก็ยัง เป็นลูกของมูลนิธิโครงการหลวงอยู่ เพราะว่ามูลนิธิโครงการหลวงถือหุ้นในบริษัท 10% นะครับในช่วงแรกครับ ก็ทำงานนี่แหละครับทำงานมาเรื่อยๆ ก็งานหลายอย่างผมทำอยู่ที่สำนักงานทรัพย์สินเนี่ยผมทำมาหลายอย่างเลย เข้าไปเริ่มต้นก็ดูเรื่องหุ้นก่อนพอร์ตการลงทุนของสำนักงานทรัพย์สินนะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆไล่มาอยู่เรื่องบริหารการเงิน นะครับ ย้ายมาดูอสังหาริมทรัพย์นะครับในต่างจังหวัดทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายที่ขยับออกมาก็ไปดูเรื่องของกิจการเพื่อสังคม เพราะตอนนั้นเริ่มเข้ามาใหม่ๆนะครับ ทางทรัพย์สินก็ บอกว่าอยากให้ไปดูหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนข้างนอกอะไรแต่ต้องติดต่อคนเยอะเนี่ยผมก็เลยถูก assign มาให้ไปดูตรงนั้นนะครับ แล้วก็พอพระอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สวรรคตเนี่ย ก็เลยขอลาออกจากสำนักงานทรัพย์สิน แล้วก็มาดูดอยคำ เต็มตัว เพราะว่าในช่วงที่ทำมาตลอดเนี่ยก็ดูดอยคำมาด้วย นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ถึงเวลาละ แล้วเราจะได้มาพัฒนาตรงนี้ให้ดีขึ้นต่อไปครับ
น่าภาคภูมิใจมากเลยครับได้มีโอกาสรับใช้ในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมว่าเป็นเกียรติของชีวิตมากๆเลยครับ ท่านครับถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะกี้ฟังรู้สึกประสบการณ์ท่านหลากหลายมากเลย มีน่าจะมีบางช่วงที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรือไม่แล้วเวลามันมีบางงานที่เราเจออุปสรรคหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเองเนี่ยหรือต้องเปลี่ยนแปลงงานบ่อยๆขนาดนี้เองเนี่ย ท่านมีวิธี handle ยังไงบ้างครับท่านบริหารจัดการอย่างไรบ้างเมื่อเวลาเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ๆในเรื่องนั้นๆครับ
คือจริงๆมันทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ใจ ทีนี้ผมเนี่ยผมทั้งคุณพ่อทั้งผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับเป็นคนอยู่ ในพระพุทธศาสนาก็ใช้ศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามาก่อน อย่างแรกอะไรที่เข้ามากระทบจิตใจเราแล้วให้ทำให้เราเครียดหรือทำให้เรา เดือดร้อนไม่สบายใจอย่างเงี้ยนะครับเคยไปถาม ท่านอาจารย์แบนนะครับท่านอาจารย์แบนที่อยู่ที่สกลนครเนี่ยไปเล่าให้ท่านฟังว่ามีเรื่องอย่างเงี้ย ท่านก็ยกคติธรรมขึ้นมาข้อหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขาเอาถ่านแดงๆร้อนๆเนี่ยคีบมาแล้วใส่มือให้โยมเนี่ย จะกำมันไว้ไหม
โอ
นะครับถ้าเกิดว่าโยมกำก็เหมือนกับตัวที่โยมกำลังเป็นอยู่คือเดือดร้อนไม่สบายใจเครียดนะครับ
้
และคนที่เขาเอาถ่านให้เราเนี่ยกลับไปนอนอยู่ที่บ้านกินข้าวสบายไปดูหนังไปทำอะไรต่ออะไรละ ท่านก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเราต้อง อยู่กับตัวเราให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเครียดหรือเป็นอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละผมพยายามวางไว้นะครับแล้วอยู่ในกับสิ่งที่เรามีความสุข มากกว่าแล้วค่อยๆแก้ปัญหารู้ละว่ามันเป็นปัญหาจะแก้ยังไงอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยไม่เหมือนบางคนตัดสินใจ ปัจจุบันทันด่วนรวดเร็วปรูดปราดไปบางทีมันก็มีพลาดได้มีอะไรได้เราก็คิดว่าเอาละ รู้แล้วว่าเป็นปัญหานะ เราไม่เอามากำมาเป็นความเครียดของเราแต่ว่าเราค่อยๆคิดไปว่าเอ๊ะปัญหานี้เราจะแก้มันยังไง นะครับอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ได้กับ สถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับต้องบอกว่า มีอะไรมากระทบไหมมีแน่นอนนะครับมีแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า ไม่สบายใจบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติของการบริหารจัดการอยู่แล้วล่ะผมว่าแต่ว่าสิ่งที่คุณดูแลตัวเองดูแลใจตัวเองการมีสติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติอยู่กับตรงนั้นนะครับการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยค่อยๆใช้สติในการแก้ปัญหาก็จะลุล่วงไปได้นะครับ
ผมไม่ได้ชมนะครับ ปีที่แล้วที่ผมเจอท่านตอนรับรางวัล Thailand Quality Award นะครับที่ท่านรับรางวัล TQC ผ่านมาประมาณ1ปีผมว่าวันนี้ท่านหน้าใสขึ้นครับ <laughs> จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเหมือนดูสดใสอาจจะเป็นว่าเหมือน
ไฟครับไฟ
โอเคครับอาจจะเป็นเหมือนกับว่าพอเห็นวิธีการคิด การวางแผนการบริหารงานรวมถึงประสบการณ์รวมถึงวิธีคิดเชิงพุทธศาสนาที่มาประยุกต์ใช้ครับ ท่านครับแล้วอย่างในกรณีที่เรา ได้ทำงานกับคนเยอะๆเนอะ แล้วเราจะต้องแบบบริหารจัดการ ไหนจะคนไหนจะงานไหนจะมีความหลากหลายของกิจกรรมที่ท่านต้องทำให้กับดอยคำของเราเองเนี่ย ท่านมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะพอแชร์กับพวกเราได้ไหมครับว่าเทคนิคในการบริหารจัดการเวลาของเราอย่างไรที่ทำให้เราสามารถสร้างประสิทธิภาพได้สูงขนาดนี้ครับ
โหสร้างประสิทธิภาพได้สูงขนาดนี้นี่ จริงๆผมไม่ได้มีอะไรเป็นนั่นนะครับหนึ่งคือ logic ตรรกะ นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ นะครับแล้วก็ทำตัวนั้นไปตั้งเป้า ก็ดำเนิน ความคิดตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9คือคิดใหญ่ๆ และทำเล็กๆคิดภาพกว้างให้ได้ซะก่อนว่าภาพกว้างจริงๆเราอยากได้อะไรจริงๆเราอยากได้สูงอยู่ข้างบนฟ้านั่นเลยนะแต่จริงนะตอนนี้เนี่ยเราทำอยู่แค่โต๊ะนี้ก่อน แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วดูซิว่าอยู่บนฟ้าเนี่ยมันต้องไปอีกกี่ขั้น อย่าง TQA ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยนะครับต้องขอยกตัวอย่าง ปีที่แล้วได้ TQC นะครับแล้วเว้นปีหนึ่งบอกว่าเหนื่อยละขอเข้ามาในบ้านเอาข้อมูลต่างๆมาปรับปรุงแก้ไขปีต่อมาเป็น TQC Plus เนี่ยเขาบอกว่าให้แยกเป็นแขนงได้ในการยื่น ผมตกลงกับคณะละบอกไม่แยกแขนงละ
เออ
คิดใหญ่ๆเลยฉันเอาทั้งหมดเนี่ยแหละและดูซิว่าส่งเข้าไปใน TQC เนี่ยเรายังมีอะไรที่บกพร่องอยู่ไม่ได้เอาเฉพาะขายหรือไม่ได้เอาเฉพาะผลิตแต่เอาทั้งองค์กรเลยนะครับทั้งองคาพยพเนี่ย ส่งเสนอเข้าไปว่าเราจะทำทั่วทั้งองค์กรให้ได้ TQC Plus ไปด้วยกันเนี่ย มันจะยากเย็นแค่ไหน มันจะไปทางไหนอย่างไรมันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเราคิดใหญ่ๆนะครับแล้วค่อยๆทำเล็กๆเราก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเราคิดใหญ่ เรารู้เราคาดเดาว่าปีนี้ปีที่เราจะเสนอเนี่ยอาจจะไม่ได้แน่ๆ แต่เราจะได้รู้ว่าถ้าเราจะได้เนี่ยเราต้องผ่านอะไรต่อไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความท้าทาย นะครับว่าชีวิตคุณถ้าเกิดว่าอยู่ไปเฉยๆวันๆมันก็ไม่มีอะไร สนุกนะผมว่ามันไม่มีอะไรท้าทายอ่ะ อย่างน้อยมันต้องมีอะไรท้าทายหน่อย เพื่อที่จะทำให้เรามี drive ในการที่จะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ นะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอย่างคนในบริษัทเนี่ยผม drive ตลอดเวลาน้องๆที่มาด้วยกันเนี่ยโดนผม drive ให้เดินไปข้างหน้าให้คิด ให้รู้จักคิดไม่ใช่บอกว่าพี่พี่อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวหนูทำให้ เคสอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ management ละ
อืม
ไม่ใช่การบริหารจัดการละ management ก็คือว่าคุณคิดมาดูซิว่า ถ้าพี่วางนโยบายเป็นแบบนี้คุณคิดมาทำยังไง อย่างผมขอยกตัวอย่างสักนิดนะครับ เรื่องของปีนี้ผมจะขายมะเขือเทศสด
อืม
ผมเรียนรู้มาจากการขายสตรอเบอรี่สดละ ผมจะขายมะเขือเทศสดเนี่ย ผมคิดว่าผมจะขายมะเขือเทศสดปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกถ่ายลงไปถึงคนที่ทำงาน ฝ่ายออกแบบจะไปออกแบบเรื่อง packaging ใหม่เนี่ยก็จะไม่มีพลาสติกอยู่ในนั้นเลยนะครับ มาบอกผมว่า พี่หนูจะใช้กระดาษนะ หนูเห็นเขาในตลาดเนี่ยเขาใส่กล่องพลาสติกกัน แต่ว่านะต้นทุนถูกจริง แต่ว่ามันไม่รักโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีนโยบายเรื่องรักโลกอยู่ ผมไม่ต้องพูดเลย พวกนี้จะมาเองโดยธรรมชาติ หนูไม่มีพลาสติกคลุมนะพี่ หนูจะใช้หมึกที่มาจาก water base นะพี่ หนูไม่ใช้หมึกที่มาจาก oil base อย่างเงี้ยมันถึงจะถูกใส่เข้าไปในเส้นเลือดนะครับของคนดอยคำแค่นโยบายที่วางแล้วหน้าที่ใครทำหน้าที่คนนั้นให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระอยู่หัวทรงสอนนะครับหน้าที่ออกแบบก็เป็นคนที่ออกแบบตรงนี้ให้ดี หน้าที่ขายมีหน้าที่ไปบอกเขาเลยว่าการขายอันนี้เนี่ยคุณจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องอะไรลงไปได้บ้าง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ไหมลดเรื่องของการใช้วัสดุสิ้นเปลืองอย่างไรนะครับ พวกนี้มันจะถูกถ่ายออกไป นะครับในแง่ของเราที่อยู่ข้างบนคอย manage คอยมองดูอยู่แล้วก็ข้างล่างเนี่ยทำถ้าไปไม่ถูกเอ้ยทำอย่างนี้สิเอ้ยทำอย่างนั้นสิอ่ะมันก็จะเดินหน้าไปได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่การที่เรามอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาว่าข้างล่างเนี่ยความคิดที่เราบอกไปแล้วเนี่ยมันยังถูกถ่ายทอดไปตรงนั้นแล้วหรือยัง
โอ้โหชัดเจนมากเลยครับวิธีคิดแล้วก็ท่านเอา
นะครับ
ESG มาแฝงอยู่ในการทำงานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีผมเชื่อว่าคนที่ฟังรายการในวันนี้เองก็น่าจะไปประยุกต์ใช้ได้ว่า ESG ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยขอแค่เราคิดและตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จริงๆผมเล่า ESG อย่างนี้ผมสอนคนดอยคำเนี่ย คือคนของเราอยู่โรงงานนะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็เป็นคนจ่ายตลาดว่างั้นเถอะ ผมก็สอนว่าเวลาคุณไปจ่ายตลาดเนี่ยวันนี้จะตำแกงเขียวหวาน
อืม
คุณเดินไปตลาดปุ๊บคุณไปเจอแม่ค้าขายเครื่องแกงซื้อเครื่องแกงถุงหนึ่ง
อืม
5 บาท10 บาทอ่ะขีดหนึ่ง10 บาท
ครับ
เขาก็ใส่ถุงพลาสติกมาให้เดินไปผ่านไปอีกหน่อยนึงเจอมะเขือเทศจานนึงไอ้มะเขือเปราะจานหนึ่ง10 บาทเอาอีก10 บาทใส่อีกถุงหนึ่งแล้ว
<chuckles>
ถูกไหมครับเดินไปเอาโหระพาเอาอีก10 บาทเอาอีกถุงหนึ่งผมบอกแทนที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เอามะเขือใส่ถุงเดียวกับตัว เครื่องแกงได้ไหมโหระพามาใส่รวมกันได้ไหมลดไป2ถุง
อืมใช่
อันเนี้ยมันคือสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ เราบอกว่าเราทำของพวกนี้ให้อยู่ในชีวิตประจำวันคุณให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะถูกถ่ายออกมาเองในบริษัทว่าเฮ้ยถ้าคิดใหญ่กว่านั้นเนี่ยในบริษัทคุณจะทำอย่างไร มันการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงที่ตัวคนก่อน นะครับคุณจะเปลี่ยนอะไรได้เนี่ยคุณเปลี่ยนตัวคนก่อนคุณเปลี่ยนตัวคุณซะก่อน ว่าตัวคุณนั้นเปลี่ยนได้หรือยังถ้าเปลี่ยนได้แล้วคุณจึงจะเปลี่ยนคนอื่นได้ นะครับอันนี้มันเป็น logic ง่ายๆในแง่ของการทำงานเพราะฉะนั้นผมสอนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของ in process
อืม
ทำคือทำให้อยู่ใน process ในการทำงานเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรก็เป็น CSR in process ไม่ใช่ CSR มา เดินออกมาแล้วถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงหนังสือพิมพ์ว่าฉันทำ CSR แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำทุกอย่างเนี่ยใส่เข้าไปใน process ของการทำงานเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นผลอีกแบบหนึ่งมันอาจจะวัดผลไม่ได้ชัดเจนว่า1ครั้ง2ครั้งกี่ต้น5ต้น10ต้นปลูกป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันวัดได้ในหลายๆหลายรูปแบบครับ
ดอยคำเราใกล้ชิดกับเกษตรกรจำนวนมากนะครับแล้วก็ผมว่าผลิตภัณฑ์เราก็มีความหลากหลายด้วยคราวนี้รายการดูแลเกษตรกรหรือว่าดูแลสังคมชุมชนไปพร้อมกันเองเนี่ย ท่านมีวิธีการคิดหรือแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรที่เข้าใกล้และสร้างความอบอุ่นรวมถึงสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ
คือพูดไปก็นะครับจริงๆแล้วมาจากสิ่งที่พระอยู่หัวสอนทั้งสิ้นเลยนะครับเรื่องนี้ หนึ่งถ้าคุณเป็นครอบครัวเดียวกัน การเป็นครอบครัวเนี่ยหมายถึงว่าคุณมีมิตรจิตและมิตรใจต่อกันนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเรานับทุกคนที่อยู่ในบริษัทเนี่ยเป็นญาติ นะครับเป็นเหมือนพี่น้องกันในบริษัทมีวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยทุกคนเรียกผมว่าพี่พงษ์
อืม
นะครับไม่มีใครเรียกท่าน
อืม
นะครับก็ไม่ต้องแบ่งวรรณะหรือแบ่งอะไรล่ะก็พี่พงษ์เอาไงพี่พงษ์นั่นพี่พงษ์นี่อะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยการทำวัฒนธรรมองค์กรให้ friendly กับทุกๆคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย นะครับห้องผมเนี่ยเปิดประตูตลอดผมไม่เคยอยู่ในห้องเลยผมออกมานั่งกับเด็กๆข้างนอก
เออ
เซ็นงานก็มานั่งกันข้างนอกกับพวกนี้ครับที่เขานั่งกันอยู่หน้าห้องเนี่ยก็ออกมานั่งด้วยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียว มันก็เป็น character หนึ่งที่อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ การที่เข้าถึง CEO ง่ายเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละแต่ผมว่าข้อดีจะมีมากกว่าข้อเสีย เพราะเราจะได้รู้ ปัญหาที่แท้จริงว่าปัญหาที่อยู่ในองค์กรเนี่ยมันมีอะไรบ้างใครคนไหนไม่ชอบคนนี้คนนี้คนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิสัยคนนี้จะเป็น introvert หน่อยๆอาจจะทำยังไงคนนี้ extrovert มากๆเราควรจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับทุกอย่างเนี่ยผม remark และส่งเป็นข้อสังเกตส่งให้ HR ไว้บางทีผมก็ส่งให้นะครับว่าคนเนี้ยให้ HR remark ไว้หน่อยว่าเขาเป็นคนยังไงเวลาผมเจออะไรเวลา manage จริงๆหรือเวลาจะแต่งตั้งคนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลพวกนี้ แฝงไว้อยู่ในรายละเอียดในทุกๆด้าน อย่างผมไป นั่งสัมมนาเนี่ยผมก็จะนั่งสังเกตทุกคนเลยว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เข้ากลุ่มได้ไหมพูดเสนอความคิดไหมหรือว่าอ้าวตามมาบอกมาฉันทำเองอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใช้ความเป็นครอบครัวเนี่ยในแง่ของการ manage ต่างๆคือทำให้ ทุกคนรู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างไกลกัน เราให้ความรักกับทุกๆคนนะครับ เราพยายามให้ความรักกับทุกๆคนเท่ากันแต่ว่าก็มีหลายคนเห็นว่าคนนั้นสนิทกับผมมากกว่าคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นว่าผมคุยกับใครมากกลายเป็นผมสนิทกับคนนั้นเหรอมันบางทีมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับแต่ว่าในภาพลักษณ์เนี่ยเราก็พยายาม balance ทุกอย่างว่าอะเป็นว่าก็คุยไปเรื่อยๆเนาะดูเขาสารทุกข์สุขดิบนั่งทานข้าวกลางวันเนี่ยก็จะไปชะโงกหน้าดูเขาหน่อยว่าเอ๊ะวันนี้เขาทานอะไรวันนี้เขาไม่ทานอะไรอ้าวทานข้าวเหลือเดี๋ยวจะเก็บเงิน35บาทนะเพราะดอยคำมีวัฒนธรรมองค์กรคือคุณตักข้าวเองเพราะฉะนั้นคุณต้องทานให้หมด ข้าวทุกเมล็ดมีค่าทั้งสิ้นถ้าคุณเหลือไว้ในจานคือไม่มีใครทานต่อได้แต่ถ้าคุณเหลือทิ้งไว้ในหม้อมีคน มาตักต่อรับประทานได้ถูกไหมครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราสอนและพยายามใส่เข้าไปในเลือดเนื้อของคนให้รู้สึกว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำนะคุณไม่ได้ทำนาก็จริงแต่ว่าคุณช่วยชาวนาได้อย่างเงี้ยครับ
เป็นรูปธรรมมากเลยครับแล้วอยู่ในชีวิตประจำวันมากๆเลยครับพี่พงศ์ขออนุญาตเรียกพี่พงศ์ด้วยนะครับ
ได้แล้วครับเชิญครับ
จริงๆแล้วก็แบบว่าฟังพี่เล่าหลายๆเรื่องอ่ะแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นเองก็ติดตามอะครับรู้สึกว่าพี่เป็นกันเองมากๆเลยแล้วดีใจ ในฐานะคนไทยที่รักในหลวงรัชกาลที่9ครับขออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าระหว่างที่ท่านได้มีโอกาสพี่พงศ์ได้มีโอกาสทำงานกับท่านหรือว่าได้รับใช้แบบเนี้ยมีวิธีคิดอื่นๆไหมที่คนไทยเราที่อาจจะแบบเติบโตไม่ทัน ในยุคของในหลวงรัชกาลที่9เองควรจะได้เข้าใจได้รับรู้และได้เข้าถึงวิธีการคิดของพระองค์ท่านบ้างครับ
จริงๆผม <coughs> มีโอกาสโชคดีนะครับ ในยุคหลังๆเนี่ยคงคนที่ได้ตามเสด็จคงไม่มีเยอะมากนะผมก็เป็นหนึ่งที่เคยตามเสด็จพระอยู่ได้2ครั้งในชีวิตนะครับเสด็จที่ปักใต้ พิกุลทองเนี่ย คือสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าความสมถะของพระเจ้าอยู่หัว นะครับแล้วก็สิ่งที่เอามาใช้กันจริงๆก็คือความเป็นเนี่ยที่ผมเล่าเนี่ยความเป็นรู้สึกว่าคือไม่ได้มีพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่หัวแต่ว่ามีผู้บริหารคนหนึ่งแล้วกันนะครับลงมาดูแล ตรงนี้ให้ มีความสุขไหมเขายังขาดอะไรปัญหาที่มีเนี่ยคืออะไรนะครับสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยคือคุณต้องรู้ปัญหานี้ให้ถ่องแท้ แล้วการแก้ปัญหานี้เนี่ยของท่านนะครับของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือท่านดูแลเรื่องคนเพราะฉะนั้นท่านเอาราษฎรเป็นศูนย์กลาง ในความคิดและท่านคิด360องศาเลยนะครับว่าถ้าแก้ไขตรงนี้เนี่ยมันต้องแก้ไขอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6 7รอบตัวเลย แล้วมันถึงจะแก้ปัญหาได้อย่างเช่นฝิ่นเนี่ย
อืม
ของโครงการหลวงที่ทำเนี่ยท่านเอาฝิ่นมาเป็นตัวตั้งเนี่ยแล้วมันมีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเรื่องตัดไม้ทำลายป่ามีปัญหาเรื่อง ค้าฝิ่นมีปัญหาเรื่อง erosion นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะแก้ยังไงแก้โดยเอาละหาพืชมาทดแทนฝิ่น การทดแทนฝิ่นเนี่ยวิธีคิดของท่านก็คือชาวบ้านที่ปลูกฝิ่นเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรเพราะฉะนั้นพืชที่เอามาเปลี่ยนจากฝิ่นไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่ เขาก็ยังใช้ skill เดิมในการปลูกพืชอยู่ถูกไหมครับไม่ได้เปลี่ยนอาชีพของเขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะคนพวกนี้พูดภาษาไทยยังไม่ได้เลย เอาไปเปลี่ยนอาชีพเขาก็คงตายอ่ะทำอะไรไม่ได้ไหมเขาก็ท่านก็ยังให้ใช้ทำงานเกษตรอยู่แต่เปลี่ยนพืชซะพืชนั้นเนี่ยต้องให้ผลตอบแทนดีพอๆกับฝิ่น
อืม
ถูกไหมครับฝิ่นเนี่ย ปลูกไว้อยู่บนเขา50ปีที่แล้วไม่ใช่เดินทางสะดวกแบบวันนี้นะครับยังมีคนขึ้นไปถึงบนเขาขอซื้อฝิ่น
อ้อ
ถูกไหมครับท่านก็ทำ Market In เหมือนกัน
อืม
ท่านก็ตั้งโครงการหลวงในยุคนู้นเลยยุคแรกๆเลยแล้วให้โครงการหลวงเป็นผู้ซื้อ
ครับ
แล้วออกมาลงมาถึงตีนดอยก็ตั้งโรงงานแปรรูปซะแล้วก็ส่งมาขายติดตรา branding ใส่แบรนด์เข้าไปส่งมาขายไหมเนี่ยคือวิธีคิด360องศาในการแก้ปัญหาไม่ได้คิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าการจะคิดให้สำเร็จได้หรือว่าทำงานให้สำเร็จได้เนี่ยมันต้องคิดโดยรอบนะครับแล้วก็เอาหลักว่าคุณจะเอาใครเป็นศูนย์กลางแล้วคุณคิดรอบตัวนั้นไปอันนี้ก็เป็นบทหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากสิ่งที่พระอยู่หัวทรงทำนะครับแล้วเราก็ได้เห็นที่ท่านทำจริงๆคุยกับเกษตรกรจริงๆว่าปัญหาที่เห็นเป็นอย่างไรนะครับ มีครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยเล่าบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรับสั่งว่าเรื่องของพลุโต๊ะแดงเนี่ย
อืม
ก็เป็นปัญหาที่ท่านเป็นคนทำคือให้สูบเอาน้ำออกจากพลุโต๊ะแดงปรากฏว่าไฟไห
โอ้ครับ
ม้ระดับไม่ได้ท่านก็บอกอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่ท่านคิดผิด ท่านก็ยอมรับว่ามันผิดท่านก็จะไม่ทำอีกอย่างเงี้ยครับมันคือการสอนให้เราได้รู้ว่าจริงๆพระอยู่หัวไม่ได้ทำถูกทุกอย่าง
อืม
อะไรที่ท่านทำผิดท่านไม่ทำซ้ำ
อืม
นะครับท่านไม่ทำอีกท่านก็ไปหาทางออกทางใหม่อันนี้เป็นบทเรียนที่ผมคิดว่า น่าสนใจมากนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยเพราะว่าได้เรียนรู้จากสิ่งที่ทำแล้วว่าการสูบน้ำออกจากพลุเพื่อให้มันแห้งเนี่ยพอมันแห้งปุ๊บไอ้ใบไม้ที่มันทับถมมานานมันแห้งเนี่ยมันเป็นเชื้อไฟได้ง่ายแล้วมันไหม้อยู่ข้างล่างมันไม่ได้ไหม้ข้างบนมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อ๋อเราก็มานั่งเข้าใจอ๋อสิ่งที่ท่านรับสั่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเห็นตัวอย่างมันเป็นยังไงแล้วก็ไม่ทำอีกอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้เห็นภาพมากเลยแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับผมเชื่อว่า คนที่ติดตามรายการของเราเองเนี่ยก็ได้ฟังประสบการณ์ได้ฟังความคิดแบบนี้น่าจะไปประยุกต์ใช้และเป็นประโยชน์มากๆและที่สำคัญคือภูมิใจและก็ดีใจไปกับพี่พงษ์ด้วยที่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้สามารถสร้างงานที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้ามาถึงทุกวันนี้นะครับคำถามสุดท้ายครับพี่พงษ์ครับ รายการเราเนี่ยมีผู้บริหารรุ่นใหม่ติดตามค่อนข้างเยอะถ้าอยากจะฝากวิธีแนวทางการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นคนองค์กรหรือเวลาตัวเองพี่พงษ์อยากจะแนะนำคนรุ่นใหม่อย่างไรไว้บ้างครับ
จริงๆผมอยากฝากไว้2เรื่องนะครับเรื่องแรกการจะเป็นผู้บริหารเนี่ย ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับ การที่เราถือศีล5ได้เนี่ยขอ5ข้อเองไม่ได้ขอมากไปกว่านั้นเลยนะครับขอแค่5ข้อเนี่ย ถ้าคุณทำตัวอยู่ในศีล5ได้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณก็จะมีความสุข นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร <laughs> ไม่ได้มี ข้อบาดหมางทะเลาะกันหรืออะไรต่ออะไรกันพุทธเจ้าขอไว้5ข้อเองคนดีของพุทธเจ้ามี5ข้อ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้เยอะ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต้องกล้าคิดและกล้าตัดสินใจนะครับการจะเป็นผู้บริหารเนี่ย ต้องทั้งกล้าคิดและตัดสินใจคิดได้แล้วเสร็จแล้วไม่ตัดสินใจเอาไว้ก่อนเอาขึ้นหิ้งไว้มันก็อยู่บนหิ้งนั่นแหละครับมันไม่ได้เกิดอะไร สิ่งที่พระอยู่หัวสอนที่บอกอะครับพอคิดได้อะไรได้เอามาทำเล็กๆซะก่อน เราคิดใหญ่ทำเล็ก เจ๊งเจ๊งเล็ก ถ้าดีดีเล็กใช่ขยายผลได้เพราะว่าอันเนี้ยเราเรียนรู้มาแล้วว่ามันทำอย่างนี้มันดีนะก็ขยายผลมันก็ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้2เรื่องแล้วกันเรื่องแรกคือเรื่องของการที่เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่ในตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่คุณกล้าคิด และต้องลงมือทำ ถ้าคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำไม่เกิดผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
คิดและทำวันนี้รายการคุยอย่างเสือต้องขอบคุณพี่พงษ์มากๆเลยครับผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับลองติดตามดูครับท่านคือผู้นำต้นแบบอีกคนหนึ่งของประเทศไทยที่น่าภาคภูมิใจครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
MCOT ESG Insight สร้างคุณค่าสู่ความยั่งยืน